วันนี้ พาทุกคนนะคะ พาทุกท่าน มาดูนะคะ location เป็นสถานที่นะคะเมื่อคืนนะคะ ถ้าใครติดตามเพจนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเรามา location ที่เป็นโรงเรียนนะคะ แล้วเรานะคะมีจุดประสงค์นะคะ ต้องการนะคะ หาศาลตะเคียนที่ เขาบอกว่า นางตะเคียนดุนะคะ แล้วเป็นต้นตอของเรื่องราวความ น่ากลัวนะคะ แล้วแรงและดุนะคะ ตามเรื่องเล่าเมื่อคืนเลยนะคะ ถ้าใครได้ดูแล้วเมื่อคืนนี้ มาถ่าย ซึ่งหาศาลไม่เจอ นะคะ ก็ ตอนนี้นะคะกลับมา location เมื่อคืน เพื่อที่จะมา ดูนะคะว่าศาลอยู่ตรงไหน แล้วนะคะตั้งใจว่า จะลองซิถ้าเราจะขอเลข ขอโชคนะคะ ขอตัวเลขนะคะกับ เขาเรียกนางตะเคียนนะคะ แต่ปกติเนี่ยทุกที่ที่ไปเราจะเรียกแม่ตะเคียนนะคะ แต่ที่เนี่ยเขาเรียกศาลนางตะเคียนเขาเรียกนางตะเคียนนะคะ เราก็เลยอ่ะเรียกตามนะคะ ตามคำบอกเล่า เพราะฉะนั้นทุกคนเขาบอกว่าอยู่เมื่อคืนทุกคนเห็นนะเมื่อคืนทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะเมื่อคืน เพจคนล่าพิสูจน์นะคะไลฟ์อยู่นะคะที่โรงเรียนอาคารที่1ที่2อันนี้ ที่ทุกคนเห็นตรงหน้าเนี่ยนะคะ เป็นอาคาร2ซึ่งเดินมาแล้วมันมืด มืดแล้วหนูไม่สามารถนะคะ คือทางเราไม่สามารถเห็นได้เลยว่า ศาลนางตะเคียนอยู่ตรงไหน พยายามมองแล้วนะคะ เนื่องจากเราไม่มีการสำรวจสถานที่ก่อนถ่าย เป็น location ใหม่จริงๆ ที่เราไม่ได้สำรวจก่อน ไม่มีการดูพื้นที่ก่อน มันเลยหาไม่เจอนะคะ แต่วันนี้นะคะ กลับมา location เมื่อคืน ตั้งใจจะมาหาศาลตะเคียนให้เจอ เพื่อจะได้เราแบบจะได้ให้ทุกคนนะคะ ที่ดู location เมื่อคืนนะคะ ได้เห็นว่ามีศาลตะเคียนจริงๆ ไม่ใช่เรื่อง ประวัตินะคะ เราไม่ได้ make ขึ้น เป็นประวัติจริงนะคะ คนพื้นที่เล่าคนพื้นที่เนี่ยที่เล่าให้เราฟังเมื่อคืนถ้าใครดูคลิปนะคะ เป็นหลานของผอ.โรงเรียนนี้นะคะเล่าประวัติให้ เพราะว่าเขาเจอมากับตัว โดนมากับตัวนะคะเขาเล่าประวัติที่เขาพบเขาเจอนะคะ และเพื่อนเขาโดนนะคะ ใครเมื่อคืนยังไม่ได้ดูนะคะไปย้อนดูได้ในเพจคนล่าพิสูจน์ค่ะ นี่ทุกคน โรงเรียนนะคะ โรงเรียนเมื่อคืนที่เรามาไลฟ์มีนะคะมีด้วยกัน2อาคารใหญ่ มีอาคารไม้อายุประมาณ80กว่าปีนะคะ แล้วก็นะคะมี อาคารนะคะ ที่เป็นอาคารใหม่เขาบอกอาคารใหม่เนี่ยสร้างไว้เนี่ยยังเรียนได้แค่ จำไม่ได้แล้วเขาว่าไงเขาบอกเพิ่งสร้างใหม่ อ๋อเขาบอกว่าอาคารใหม่นะคะสร้างนะคะแล้วยังไม่ได้เรียนนะคะ ก็เกิดเรื่องราวขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนคะใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์นะคะกดหัวใจ เคาะจอเคาะใจรายงานตัวกันมานะคะว่าท่านดูอยู่เพจล่าพิสูจน์เซอร์เวย์เนี่ยไม่ค่อยได้ไลค์นะคะก็มีโอกาสนะคะไลฟ์เพื่อให้เพจเปิดการมองเห็นทุกคนเรามาดู location จริงกันเมื่อคืนอันนี้เป็นอาคารใหม่นะคะอาคารใหม่มีทั้งหมด2อาคาร เมื่อคืนนะคะใครดูมั่งคะเพจคนล่าพิสูจน์ที่เราสำรวจ ไลฟ์สดนะคะพิสูจน์แล้วก็สำรวจ location ไป ตอนนี้นะคะหนูอยู่ที่ location นะคะซึ่งมีประวัติจริงนะคะ เดี๋ยว ซึ่งมีประวัติจริงเดี๋ยวเราจะมาขอเลขกันทุกคน เอานั่นไง อันนี้เป็นห้องน้ำทุกคนอาคารใหม่นะคะแล้วใหญ่นะคะปากปิด ปกคลุมนะคะเดี๋ยวเราจะมานะคะเอาผีดุนี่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  สวัสดีนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะอันเป็นที่รักทุกคนเลยนะคะแล้วก็ครอบครัวล่าพิสูจน์ด้วยนะคะ ทุกคนดู นี่ ใครเมื่อคืนนะใครดูไลฟ์บ้างไปย้อนดูไลฟ์เมื่อคืนนะคะที่นี่นะคะ คนพื้นที่พูดเป็นเสียงเดียวกันไม่ใช่เรื่องแค่ผีดุ ที่นี่นะคะมีเรื่องของกระสือ หมาดำ ผีอะไรนะหมาในอุ้ยเมื่อคืนนี้เชื่อไหมทุกคนหนูนั่งคุยกับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย เขาเจออะไรกันมากมายเลยนะคะ เมื่อคืนนั่งคุยกับคนในพื้นที่เนี่ยเขาบอกมันไม่ใช่แค่ น่ากลัวไม่ใช่แค่ที่โรงเรียนนี้นะ เขายังแนะนำบ้านหลายๆหลังให้ไปพิสูจน์ด้วยนะคะบ้านที่มีคนอยู่นี่แหละนะคะแต่เจ้าของบ้านยังไม่เข้านอนในบ้านเลยต้องนอนที่ท้ายสาลี่นอกบ้าน นะคะเพราะว่าเจอเรื่องราวลี้ลับนะคะพ่อเขานะคะเป็นเหมือนคนเล่นของนะคะ แต่เรายังไม่ได้คุยรายละเอียดเยอะนะคะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะเจ้าของบ้านยังไม่กล้านอนในบ้านนะคะนอนท้ายสาลี่ข้างบ้านเพราะในบ้านเจอเรื่องราวลี้ลับถึงขนาดนอนไม่ได้เลยทั้งที่บ้านนั้นเจ้าของอยู่นะ เขาอนุญาตให้หนูไปถ่ายด้วยทุกคน ไป นี่ทุกคน จากคำบอกเล่านะคะจาก คำบอกเล่านะคะ เขาบอกว่านะคะเดิมนะคะแม่ตะเคียนเขาเรียกนางตะเคียนนะคนที่เล่าให้หนูฟังนะคะเขาเรียกนางตะเคียนท่านอยู่ในบ้านพักครูหลังหนึ่งนะคะอยู่ที่บ้านพักครูแล้วนะคะบ้านพักครูนั้นนะคะถูกรื้อถอนไป จึงทำให้เขานะคะเกิดไม่พอใจนะคะ ไปเข้านะคะเข้าแบบเหมือนสิงร่างนะคะ เด็ก นะคะแล้วก็มีการ เขาเรียกว่าดุอ่ะ ใครที่เรียนหนังสือนะคะก็จะมีการโดนผีเข้า โดนฉุดตกลงมาจากด้านบนนะคะใครเข้าห้องน้ำก็ประตูล็อกเองโดยที่ไม่ได้ มีใครแกล้งนะคะ เขาอยู่ไม่ได้นะคะ เขาไม่พอใจเพราะว่ารื้อนะคะรื้อบ้านพักครูหลังนั้นน่ะทิ้งนะคะรื้อออกไปเพราะฉะนั้นชาวบ้านนะคะจึงมาทำศาลนะคะอัญเชิญเขามาอยู่ท้ายโรงเรียน อันนี้ประวัติจริงนะคะเดี๋ยว ทุกคนหนูไม่รู้นะว่า จะยังไงแต่เดี๋ยวหนูจะจุดธูปนะคะจุดธูปตัวเลขนะคะเพื่อทำการขอตัวเลขนะคะและเราจะมาดู ว่าเลขที่เราจุดเนี่ย นะคะจะออกมา แบบไหนเลขอะไร เราลองซิว่าถ้าเขาดุเนี่ยเราลองขอเลขเขาถ้าเผื่อลูกเพจถูกนะคะ เผื่อลูกเพจถูกรางวัลกัน ทุกคน แป๊บนึงนะ พอดีนะคะหนูพกตัวเลขพกมาทุกคนไม่ต้องเชื่อหนูนะ ทุกคนไม่ต้องเชื่อนะคะแต่เดี๋ยวจะจุดเป็นแนวทางสำหรับคนที่ชอบเรื่องตัวเลขนะคะหนูบอกทุกคนเสมอนะคะให้ใช้เป็นแนวทาง เดี๋ยวหนูไม่แน่ใจว่าธูปที่รถธูป มันหนูไม่แน่ใจว่าที่รถมันมีธูปเปล่าหรือเปล่า เดี๋ยวป้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบอกเล่าเขาก็ได้ ลมแป๊บนึงนะทุกคนหนูจุดธูปแป๊บนึงนะ มา เดี๋ยวจะขอจุดนะเพื่อเป็นแนวทางนะทุกคน ปักตรงไหนได้วะนี่ แม่ตะเคียนจ๋า จะปักตรงไหนได้ดิ อันนู้นมันต่ำไปทุกคนปักตรงไหนเดี๋ยวแป๊บนึง เพราะว่าถ้าไปปักในธูปมันไอ้ปักในกระถางมันลึกทุกคนแป๊บนึงนะ แม่ตะเคียนจ๋า ลูกขอนะคะ มา สาธุสาธุนะคะก็นะโมตัสสะเอ้ยมันไม่ใช่ที่เขาเป็นแม่ตะเคียนเอาอย่างนี้นะคะแม่จ๋าถ้าแม่ยังอยู่ที่นี่นะคะตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนะคะที่พบเจอพบเห็นนะคะวันนี้นะคะเพจล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ขออนุญาตนะคะมาขอเลขกับแม่นะคะ ขอให้แม่นะคะโดนบันดาลนะคะโดนจิตโดนใจให้ตัวเลขที่ออกมานะคะ ให้เขาถูกรางวัลด้วยนะแม่นะสาธุสาธุ ทุกคนคะหนูอยากให้ทุกคนใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ เพราะทุกคนก็รู้อยู่เนาะใช้วิจารณญาณนะคะและดุลพินิจนะคะในการรับชมหนูนะ ใช้เพื่อเป็นแนวทางหนูไม่รู้ว่าวันนี้มีลาวมีน้อยไหมนะคะ หนูก็เลยขอนะคะเผื่อคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่ชอบเรื่องนี้นะคะเรื่องคณิตคิดเลขเร็วนะคะ มา และเดี๋ยวเราออกมาดูกันเนาะ หรือจะรอดูไปเลยไหมเดี๋ยวหนูจะพาไปดูภายในโรงเรียนก่อนที่หนูไลฟ์เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวลองดูนะ ก็ แม่ตะเคียนจ๋า วันนี้นะลูกเดินทางมาไกลนะแม่นะหนูเดินทางมาไกลจริงๆนะหนูก็อยากนะให้ลูกเพจทุกคนนะคะ เขานะคะ ให้เขาถูกโชคให้เขานะได้ดวงได้เลข นี่ไง คุณทองดีบอกว่าคุณสวัสดีคุณทองดีค่ะคุณทองดีบอกว่าดุจริงให้แม่นๆนะแม่สาธุสวัสดีคุณนพรัตน์ค่ะสวัสดีคุณแม่หน่อยค่ะอยากถูกบ้าง แม่ใช้เป็นแนวทางนะแม่ทุกคนค่ะหนูอยากให้ทุกคนดูเพื่อเป็นเฮ้ย ใครเอ้าทุกคน หนูลืมเมื่อคืนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูคลิปที่นี่แต่อ๋อโทรศัพท์ที่หนูบันทึกเสียงของนะคะหลานของผอ.นะคะโรงเรียนเนี่ยอยู่ในเครื่องที่หนูไลฟ์หนูเปิดให้ดูไม่ได้ด้วยหนูลืมไปทุกคน มา เอาก้าวออกมาตวงแล้ว ทุกคนดูมันเป็นป่าทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโรงเรียนอีกรอบไหมแล้วเราค่อยกลับมาดูเลขไหมทุกคนหรือจะดูไปก่อนเลย สวัสดีคุณวีค่ะ เดี๋ยว เมื่อคืนนะใครดูไลฟ์จะเห็นว่าหนูหาศาลไม่เจอ แต่ศาลอยู่ท้ายโรงเรียนจริงๆทุกคนแต่หนูมองไม่เห็นน่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณจุธาทิพย์นะคะขอบคุณ50 บาทนะคะที่สนับสนุนเพจมาขอบพระคุณนะคะ ถ้าหนูไม่ได้เอ่ยใครไม่ได้อ่านใครนะแม่นะอย่าว่าหนูนะ ทักมาบอกมาทักข้อความเพจได้นะแม่นะ มา เมื่อคืนเนี้ยใครดู อ่ะเดี๋ยวหนูให้ดูประวัติเดี๋ยวหนูดูเดี๋ยวหนูเปิดอีกเครื่องนึงให้ดูก็ได้ แป๊บนึงนะคะเมื่อคืนถ้ามีคนดูประวัติเด้อ เมื่อคืนนี้หนูจะให้ดูประวัติแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้ดูประวัติเมื่อคืนหนู ทุกคน เอาเจอละ เมื่อคืนเดี๋ยวให้ดูประวัตินะ
ก็ฝากไว้นะตรงนี้นะคะกับคำเตือนนะคะ
เมื่อคืนใครลองดูลองฟังนี่ก็ได้ทุกคน
ให้ฟัง มาทุกคนคะเดี๋ยวหนูจะเปิดคลิปให้ฟังว่า เข้าแล้วเนาะมาหนูจะบอกนะคะโรงเรียนนี้นะคะเป็นโรงเรียนเก่าแก่นะคะอายุไม่น่าจะต่ำกว่า80 ปีนะคะแล้วมีข้อมูลนะคะจากสมัยก่อนนะคะมีแม่ตะเคียนนะคะเขาอยู่ในบ้านพักครูนะคะแล้วบ้านพักครูหลังนั้นถูกรื้อแม่ตะเคียนเขาก็ออกอาละวาดเฮ้ย เขาเรียกออกอาละวาดไม่พอใจเหมือนคนไปพังไปทำลายที่อยู่เขานะคะเด็กนะคะโดนดึงจากชั้นบนนะคะตกลงมาชั้นล่างนะคะแล้วเพื่อน ของพี่คนที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็โดนผีเข้าจับโยนจับเหวี่ยงกันนะคะเฮ้ย มีเรื่องราวมากมายทุกคนคะแล้วมีคนพบเจอพบเห็นนะคะเป็นแม่ตะเคียนใส่ชุดสีขาวนะคะยืนบนอาคารชี้ลงมายืนจ้องแล้วชี้ลงมาด้านล่างไปยืนหน้าป้ายโรงเรียนก็มีนะคะพี่แกบอกว่าที่นี่ตกเย็นนะคะมืดหรือกลางวันก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาสักคนแล้วศาลแม่ตะเคียนทุกวันนี้ยังอยู่และอยู่ท้ายโรงเรียนนะคะมี2อาคารใหญ่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูจะสำรวจนะคะคือหนูบอกเลยเป็น location ใหม่ที่หนูเองนะไม่เคยสำรวจและไม่เคยมาเป็นครั้งแรกนะคะที่มาตอนแรกทุกคนหนูจะไปไลฟ์สดบ้านที่เขาแขวนคอตรงข้ามวัดนะคะ แต่ก็ด้วยที่ว่าเขาเพิ่งแขวนคอไปนะคะยังไม่ได้3 วัน เพิ่งเผาไปทุกคนเผาไปยังไม่ถึง3 วันเลยหนูก็ความเกรงใจอะเนาะว่าเขาเพิ่งจะเผาไปเราก็เลยไม่อยากจะ คือหนูก็ยังให้ความเคารพนะคะเพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะคะแขวนคอหน้าบ้านใต้ต้นมะม่วงเลยนะคะ แล้วจนที่เนี่ยนะคะเขาเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์นะคะถ้ามีศพหนึ่งจะต้องมีศพที่สองส่วนมากเวลาจะตุยก็จะตุยคู่นะคะตอนนี้นะคะตรงข้ามวัดนะคะผูกคอตุยไปและในวัดก็มีการมรณภาพเสียของพระไปตอนนี้นะคะ คือเตาเมนอะไม่มีว่างนะคะเผาวันเว้นวันเลยนะคะแล้วหมู่บ้านนี้นะคะ เหลือแค่ไม่กี่หลังคาเขาบอกว่า มันดุมันแรงและจะล้างนะคะแม้แต่ตั้งศาลนะคะตั้งศาลทำพิธีขอขมากลางหมู่บ้านยังทำได้แค่3 ครั้งและก็ไม่สามารถที่จะทำได้ แต่ประเด็นทุกคนที่นี่นะคะ พี่แกบอกว่าจะเข้าจริงเหรอดุนะ แล้วมีศาลตะเคียนจากคลิปที่ทุกคนฟังใช่ไหมคะหนูถามเขาว่าแล้วศาลตะเคียนยังอยู่ไหมเขาบอกศาลตะเคียนอยู่ท้ายสุดของโรงเรียนเลยอยู่ตรงอาคารใหม่นู่น ไปเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมานะคะพิสูจน์กับโรงเรียนแห่งนี้นะคะแล้วที่นี่นะคะหนูบอกเลยเป็น location ใหม่ทุกคน เป็น location ใหม่แล้วทุกคนก็ไม่ อาจจะโรงเรียนแห่ง อาจจะตุยก็อายุ
เดี๋ยวทุกคนหนูจะให้ฟังตรงคลิปนะ
ว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนค่ะ
นะคะตรงนี้นะคะกับ
เฮ้ย
ของพี่คนที่เป็นแม่ตะเคียนว่าที่อาคารใหญ่ตอนแรกยังไม่ทุกคนเดี๋ยวหนู
เอ้ากอ
มี โอเคใช่ มีใครเข้าไปเลยใช่ไหม ไม่รับ
เขาบอกทำยังไงเขาไม่ตั้งศาลเขารวมเงินกองทุนหมู่บ้านจะล้าง
มันเดินอะไรว่าญาติพี่น้องเขาว่าเพิ่งเสียไปแบบ
นี่ตายตรงอาจารย์เนี้ยตาย ใช่ค่ะแต่เขาไม่อยู่
แต่เขาอยู่ไหมคะไม่อยู่ไปได้ศาล
เด็กบอกป้ายืนใส่ชุดขาวชี้ไม่ต้องเรียน โดน5 หรือ ป.6 เนี่ยประมาณใช่เขาบอกเหมือนว่าดึงลงตรงนี้ก็จาก500
เอง
กว่าคนก็เหลือ3อยู่อ่ะ เขาก็
เล่าอย่างนะ
ไม่รับไม่รับรู้เลย
หมายถึงเป็นศาลตะเคียนเหรอคะหรือเป็น
ใช่ค่ะเป็นคล้ายๆเขาบอกว่าเขาอยู่อ่ะปกติเขาอยู่ในบ้านพระครูแล้วพอรื้อบ้านพระครูปุ๊บเขาก็เลยไม่มีที่อยู่ เขาก็เลยออกมาแล้วว่าเด็กคนนี้ก็เด็กจาก500 กว่าคนก็เหลือ300เหลือ200เหลือ100 กว่าผู้ปกครองก็กลัวลูกเขาเป็นอะไรเพราะเด็กมันจะตกโรงเรียนด้วยเขาก็เลยไม่ให้
เด็กหล่นโรงเรียนเหรอคะ
ใช่เพราะว่าดึงลง
เหมือนโดนดึงลงจากโรงเรียน
ใช่ค่ะเด็กเวลาเข้าห้องน้ำก็โดนล็อก
ฮะ
ใช่
เข้าห้องน้ำแล้วโดนล็อกกอนเอง
ใช่เขาบอกเขาจะไม่ให้แม่เขาจะบอกว่า
มันจะเป็นไปได้ไหมว่ามีเพื่อนแกล้ง
ไม่มีค่ะเพื่อน
ไม่มี
ครูนี่แบบตอนที่พี่เรียนอะตอนที่พี่เรียนอยู่ป.6 ป.5หรือป.6อะไรเนี่ยประมาณนี้จำได้ ครูเนี่ยมาห้ามอ่ะครู4-5 คนมาห้ามเนี่ยเหวี่ยงคนที่เข้าเพื่อนซีเลยที่แอบที่ว่าโดนเข้าอ่ะ
โดน แม่โดน
ใช่ค่ะโดนนางตะเคียนเข้าเขาก็เลยพูดเลยว่าพวกมึงมาลบหลู่กูอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพวกมึงมาทำลายที่อยู่กูมาลบหลู่กู
โดน
มึงก็ไม่ต้องอยู่กันหรอกมึงก็ไม่ต้องเรียนก็ไม่ต้องอยู่กันที่นี่
แล้วเขา
นี่ก็เด็กมาเล่นเนี่ยเมื่อก่อนมี Wi-Fi นะคะเขาติด Wi-Fi แล้วเด็กเขานั่งเล่นบอลแล้วก็เล่นเขาก็ยืนชี้นิ้วโอ้โหวิ่งกันกระเจิงเลยเด็กบอกป้ายืนใส่ชุดขาวชี้นิ้ว
ใส่ชุดขาวแล้วก็ยืนชี้นิ้ว
ใช่ แล้วแบบว่า นี่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไป
ไม่มีใครกล้าเข้าไปได้ศาลยังอยู่ไหมที่ว่า
ศาลอยู่ค่ะศาลอยู่ท้าย
ศาลอยู่ตรงไหนอะคะ
แบบศาลตะเคียน
เป็นศาลอะไรศาลไม้เหรอคะ
ศาล เขาตั้งให้เป็นศาลตะเคียน
เหมือนตั้งให้
ใช่
ไปอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะแต่เขาไม่อยู่
แต่เขาอยู่ไหมคะไม่อยู่
ใช่เขาบอกเขาไม่อยู่เนี่ยครู ก็ทยอยออกไปคนที่ทยอยออกไปก็ทยอยตายแล้วหมู่บ้านนี้ก็แบบว่าเป็นอาถรรพ์นะ เขาดูไว้ตั้งนานแล้วค่ะเขาให้สร้างตั้งศาลพระนเรศวร ตั้งหมู่บ้านนี้เนี่ย เป็นคุ้มเป็นคล้ายๆศาลไม้ไผ่เวลาตายอย่างพระอาจารย์เนี้ยตายคู่วันนั้นตรงข้ามกับวัดเขาผูกคอตายได้ไม่กี่วัน
ใช่ตะกี้เนี้ย
ผูกคอตายไม่กี่วันแล้วก็มีพระอาจารย์ก็ตายตามแล้วตรงนี้ก็ตายพอตรงนี้ตายตรงนู้นตายตรงนู้นตายตรงนู้นก็ตายพอตรงนู้นตายตรงนู้นตายแล้วทีนี้พอได้เดือน
กี้เขาจะให้หนูว่าถ่ายที่บ้านนั้นเขาบอกหนูไปถ่ายบ้านนั้นไหมหนูก็คือหนูก็แบบเกรงใจว่าญาติพี่น้องเขาบอกเพิ่งเสียไปมาเขาจะให้หนูถ่ายที่นั่นให้หนูความรู้สึกหนูว่าถ้าเป็นญาติเราเราก็จะรู้สึกแบบเหมือนเราไปอะไรเขา
อ๋อ ลบหลู่เขา
สู้หนูรู้สึกถ่ายก็เลยทำไมก็ไม่รู้จะอยากเลือกมาถ่ายที่นี่เพราะมันเดินตรงนั้นมันมี เสียงดนตรีแล้วไฟ่
ใช
เมื่อกี้เขาจะให้ถ่ายบ้านนั้น
อ๋อ
ขอถ่ายที่นี่ดีกว่า
ก็คนก็ทยอยตายตรงนี้จะบ้านเขาดูบอกเขาทำนายไว้ว่าหมู่บ้านมันจะร้างก็เหลือไม่กี่หลังเองนะ
โอ้
เหลือไม่กี่คนเองแล้วทีนี้เขาก็ตั้งศาลหมู่บ้านเขาจะตั้งศาลพ่อปู่ขุนด่านคือตรงศาลาเก่าเนี่ยเขายังไม่ได้ตั้งแต่ว่าเขารวมเงินกองทุนหมู่บ้านจะตั้งเพราะว่าถ้าไม่ตั้งก็จะเป็นหมู่บ้าน
เขาถือเป็นอาถรรพ์เลย
ใช่เป็นอาถรรพ์หมู่บ้านใช่ค่ะเขาดูไว้ประมาณเกือบ20
อาถรรพ์หมู่บ้านจะโอ้ยขนลุก
ปีแล้วค่ะเป็นอาถรรพ์หมู่บ้านถ้าเขาไม่ตั้งศาลพระนเรศวรให้คนในหมู่บ้านอ่ะก็จะแบบนั้นเมื่อก่อนเขาจะทำมนกลางบ้านเนี่ยค่ะทำได้แค่ประมาณได้แค่3 ครั้งเองเขาทำไม่ได้เขาไม่รับ
เขาไม่รับ
เขาบอกทำยังไงกูก็ไม่เอา
แล้วทุกวันนี้ยังคิดว่าเขายังอยู่ไหมคะ
เขาก็อยู่คิดว่าเขาอยู่
คิดว่าเขาอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วเคยเดินเข้าไปไหมคะ
วันดีคืนดีเขาก็ยืนอยู่เนี่ยตรงป้ายโรงเรียน
ฮะ วันดีคืนดียืนอยู่ป้ายโรงเรียนนะป้ายใหญ่เหรอคะ
ใช่ ใช่ป้ายโรงเรียนใหญ่ไม่ค่อย
แล้วก็คิดว่าเขายังอยู่ด้วย
พอค่ำนี้ก็ไม่มีใครออกมาแล้วนะคะค่ำก็บ้านใครบ้านมันละ
แล้วก็ไม่มีใครเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีเมื่อก่อนอาเนี่ยค่ะอาเป็นผอ
อ๋ออาเป็นผอ.ที่นี่
อาใช่ค่ะอาเป็นผอตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเข้ารุ่นแรก เป็นโรงเรียนนำร่องของ8โรงเรียนใช่ไหมคะ
อืม
ตำบลนี้มี8โรงเรียนแล้วโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนนำร่องตั้งแต่รุ่นอารุ่นพ่อเรียน
อืม
แล้วโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนนำร่องเขาก็เลยไม่กล้าทำอะไรมากเพราะว่าเป็นโรงเรียนเก่าแก่
อืม
หลาย
ไอประมาณอายุเท่าไหร่คะอาคารเก่าที่เป็นไม้อะ
อาคารเก่าตั้งแต่อาเรียนนะคะตอนนี้
100ปีได้ไหม ถึงไหมคะ
ไม่น่าถึงนะคะแต่
แต่ก็เก่าแก่
ใช่ค่ะเก่าแก่เพราะว่าที่นี่
80ขึ้นไหม โอ้ย ไปทุกคนค่ะ มา ให้ฟังเบื้องต้นนะคะใครอยากดูนะคะลองไปย้อนดูในเพจคนล่าพิสูจน์นะคะมาทุกคนคะมาดูเลขกันเนาะทุกคนคะดูเพื่อนะคะเป็นนะคะแนวทางนะคะใช้ดุลพินิจนะทุกคนคะหนูไม่ทราบนะคะ คือหนูก็ตั้งใจให้ทุกคนนั่นแหละนะคะ หนูก็อยากให้ทุกคนได้ถูกเนาะ อ่ะมือจะนิ่งแล้วนะทุกคนค่ะ เลขสุดท้ายหนูไม่ทราบว่าเลขอะไรนะคะ
แป๊บนึงนะคะหนูซูมให้ ทุกคนดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะหนูย้ำเสมอเนอะ เผื่อลาวเผื่อน้อยได้นะทุกคนค่ะ หรืออื่นๆเนาะก็มาขอแม่ตะเคียนนะคะขอนางตะเคียนที่นะคะเขาพบเห็นพบเจอนะคะอยู่ที่นี่และเขาชาวบ้านยังเชื่อว่าแม่ยังอยู่นะคะเขายังอยู่นะคะ ทุกคนลองดูนะคะไปเดี๋ยวเราพาไปสำรวจไปขึ้นไปโรงเรียนกันใหม่เนาะ นู่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว ทุกคนคะ เลขท้ายนะคะหนูไม่ทราบว่า เลขอะไรแต่แค่ให้ทุกคนดูเดี๋ยวแป๊บนึงกล้องมันสั่นทุกคน เลขตัวท้ายอ่ะหนูไม่รู้ว่าเลขอะไรนะคะมันไม่ชัด หนูอยากให้ทุกคนนะคะมองดูด้วยสายตาของทุกท่านนะคะหนูไม่อยากชี้นำนะคะหนูบอกเสมอเพราะว่าหลายท่านนะคะเวลาไม่เข้าไม่โดนก็จะมาโทษหนูได้เพราะฉะนั้นหนูบอกแล้วว่าเป็นแนวทางหนูอยากให้ทุกคนถูกจริงๆหนูไม่มีเจตนาที่ไม่ดีหนูเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายท่านรู้เจตนาหนู และหนูเชื่อว่าทุกคนนะคะ ก็ยังสู้กับเรื่องนี้อยู่นะคะมันคือแรงผลักดันทุกคนค่ะ เลขท้ายหนูไม่แน่ใจทุกคนอ่ะไปเราไปตรงโรงเรียนกัน มา สาธุสาธุสาธุ แม่จ๋าหนูขอให้ลูกเพจเขาทุกคนนะคะ ถูกรางวัลด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุไป หนูจะพาทุกคนไปดูโรงเรียนอีกรอบหนึ่งมา ใครไม่ทราบประวัตินะคะไปลองย้อนดูเด้อ โอ้สีขาวแม่ชอบชุดสีขาวเหรอ ไป เอามีโอ้มีทุกสีด้วยทุกคนมีสีแดงสีส้มสีเขียวมีสีขาวแต่ที่ชาวบ้านเห็นนะคะและคนจริงๆที่เขาเจอเนี่ยเขาบอกว่าแม่ใส่ชุดสีขาวมายืนชี้หน้า นะคะเด็กวิ่งกันเกลียวเลยนะคะเพราะฉะนั้นจากคำบอกเล่านะคะตัวหนูเองอ่ะหนูไม่เคยเจอเพราะหนูไม่เคยมาที่นี่นะคะครั้งแรกเพราะฉะนั้นนะคะหนูขอนะคะให้ ลูกเพจทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆ